แชปไม่ได้นอนอย่างนั้นสักหน่อยนึงอะ
อะไรนะเมื่อกี้พูดอะไรนะ
ไม่เชื่อ
ดูหางดูหางโมโหแล้วโมโห
ไม่ต้องเลยโอ้โห ไม่ต้องพูด
ไม่ต้องพูดอะไรนะ ก็หนูนอนอย่างนั้นจริงๆอะ
ไม่ใช่นี่ไม่ใช่
หลักฐานอยู่ข้างหลัง
ไม่นะว่าเป็นหลักฐานพี่เยมแอบถ่าย
ดีกันก่อน
ไม่ดีหรอก
ดีกันนะจ๊ะ ดีกันก่อนนะจ๊ะ
ไม่ดี
ดีกันก่อน
ไม่แล้ว
ดีกันสามนาทีผ่านไป
ไม่ดีหรอก
ความเป็นจริงก็ปรากฏ ทุกคนดูกันเองนะ
ชอบว่าเดินดมต่างมันสักหลัน ตั้งแต่นั้นแต่ ว่าน่านอน อย่าข้อยาวติด